ความหวังพรรคส้ม จากหวังกินรวบ สู่การกินราบ หมอบราบคาบแก้ว หากย้อนกลับไปในคืนวันเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัยชนะ สิบสี่ ล้านเสียงของพรรคก้าวไกล ในขณะนั้น เปรียบเสมือนสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลง ที่พัดโหมกระหน่ำ จนหลายคนเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่พรรคสีส้มจะกินรวบกระดานการเมืองไทย พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เปลี่ยนโครงสร้างประเทศให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพฝันนั้นกลับดูเลือนลางลงเรื่อยๆ สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนไม่ใช่ภาพของพรรคการเมืองที่ดุดัน ท้าทายอำนาจรัฐ เพื่อทวงคืนความยุติธรรม แต่กลับกลายเป็นภาพของพรรคที่กินราบ หรือหมอบราบคาบแก้ว ยอมจำนนต่อกติกาที่บิดเบือนอย่างว่าง่ายจนน่าใจหาย กับดักเด็กดีในโรงเรียนเผด็จการ สิ่งที่ทำให้มวลชนผู้สนับสนุนเริ่มรู้สึก เอ๊ะ มากที่สุด คือปฏิกิริยาของพรรคส้มต่อนิติสงคราม ในขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมใช้กฎหมายและองค์กรอิสระเป็นอาวุธไล่ล่าทำลายคู่แข่งทางการเมืองอย่างไม่ลดละ พรรคส้มกลับเลือกยุทธศาสตร์การเป็นเด็กดี หรือ Good Boy Strategy สั่งยุบพรรคก็ตั้งใหม่ ตัดสิทธิ์แกนนำก็เปลี่ยนคน ตัดสินว่านโยบายล้มล้างก็เลิกทำ พวกเขาอาจเชื่อว่าการหมอบและเล่นตามเกมคือวิถีทางของอารยชนที่จะรักษาพรรคไว้รอวันชนะในระยะยาว แต่ในเกมอำนาจหรือ power game การยอมรับการถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีมาตรการตอบโต้ที่สาสม หรือไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องต้นตอของปัญหาอย่างจริงจัง มันถูกตีความได้ว่าเป็นความอ่อนแอ และสยบยอมต่อโครงสร้างอำนาจนิยมไปโดยปริยาย ยุทธศาสตร์ ทุบแดง อุ้มน้ำเงิน โดยไม่ตั้งใจ หรอ ความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุดอาจไม่ใช่การยอมหมอบให้ศัตรู แต่คือการหันกระบอกปืนผิดทาง ด้วยความแค้นเคืองจากการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว พรรคส้มทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดไปกับการทุบเพื่อไทยให้ตายคามือ หวังจะทำลายความชอบธรรม และแย่งชิงฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตยมากินรวบเพียงผู้เดียว แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็นการกินราบให้กับตาอยู่ ทุกหมัดที่พรรคส้มชกใส่เพื่อไทย คือการช่วยลดทอนกำลังของกันชนด่านสุดท้าย ที่ขวางทางกลุ่มอนุรักษ์นิยมอยู่ เมื่อเพื่อไทยอ่อนแอและพรรคส้มยังไม่มีอำนาจ ผู้ที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปเต็มๆ คือกลุ่มภูมิใจไทยและเครือข่ายอนุรักษ์นิยม ที่นั่งยิ้มดูตาอินกับตานาทะเลาะกันอีกด้วย พรรคส้มกำลังทำตัวเป็นหัวหมูทะลวงฟัน ให้ฝ่ายอำนาจเก่าใช้กำจัดทักษิณและเพื่อไทย โดยที่ตัวเองไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่นอกจากความสะใจชั่วครู่ และความว่างเปล่าในระยะยาว บทสรุปของสิงโตที่ลืมวิธีคำราม วันนี้พรรคส้มกำลังยืนอยู่บนทางแพร่งที่อันตราย หากยังคงยึดมั่นในแนวทาง สุภาพชนในดงโจร หวังเพียงว่าความดีและความอดทนจะชนะใจชนชั้นนำ หรือรอให้ฟ้าเปิดเองตามธรรมชาติ เกรงว่าวันนั้นอาจจะไม่มีวันมาถึง การเมืองไทยไม่ใช่เทพนิทานที่ธรรมะชนะอธรรมเสมอไป แต่เป็นเรื่องของอำนาจต่อรอง หากพรรคส้มยังไม่เลิกหมอบราบคาบแก้ว และไม่กล้าลุกขึ้นมางัดข้อกับโครงสร้างอำนาจที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่ด่าเพื่อไทยไปวันๆ ความหวังของประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง ก็อาจจะจบลงที่การเป็นเพียงไม้ประดับราคาแพงในรัฐสภา ที่มีไว้เพื่อสร้างความชอบธรรม ให้ระบอบเผด็จการจำแลงดูเป็นประชาธิปไตยเท่านั้น จากหวังกินรวบทั้งกระดาน ระวังจะเหลือแต่กินราบ คือนอนราบให้เขาเหยียบย่ำต่อไปไม่จบสิ้น โบ wanjeab มนุษย์แบตเสื่อม